วันนี้เราจะมาแกะตัวกล้อง Olympus E420 นะครับ ตัวกล้องนี้ครับมันเป็นตัว DSLR ที่ทำเป็นระบบ Four Third คือตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเป็น Four Third อยู่แล้วนะครับ มีสัญลักษณ์ Four Third อยู่ แต่ว่าตัวกล้องเนี่ยมีกระจกนะครับ ในตัวกล้องมีกระจกก็ยังเป็นการสะท้อนอยู่นะครับ แล้วก็มีกระจกตีปั๊บๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับ เป็นตัว 10 ล้านพิกเซลนะครับทำมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาของตัวกล้องตัวนี้ก็คือมันไม่ติดเท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ไปดูตามเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ย ปัญหาของตัวนี้ก็คือ บางทีตัว contact ของตัววงจรเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะออกนะครับ โอเค อย่างแรกเราก็แกะแบตเตอรี่ออกก่อนครับ ตัวกล้องเก่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้แบตไปนานๆเนี่ย แบตส่วนใหญ่มันจะบวมนะครับ ตัวนี้จะบวมนิดนึง แต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับ เริ่มต้นจากการแกะน็อตข้างล่างนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ 4 ตัว ก็จะมีตัวเล็กๆ ซึ่งเวลาเพื่อนๆแกะนะครับ เพื่อนๆจะต้องแยกน็อต ผมจะใช้วิธีการแยกน็อตแล้วก็จดไว้ ผมจะใช้วิธีการอย่างนี้เลย ก็คือผมเอาน็อตวางบนกระดาษ แล้วก็จดไว้ แล้วก็สกอตเทปแปะ เพื่อให้มันไม่ไหลไปไหนนะครับ บางคนอาจจะมี ยางรองหรือถาดหลุมอะไรในการแกะหรือบริหารจัดการก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ค่อยๆแกะ ตามลำดับของตัวนี้ไปนะครับ สองตัวนะครับ มันจะเป็นน็อตยาวหน่อยตัวนี้นะครับ แล้วก็มีด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นน็อต2ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตตัวใหญ่เหมือนกันครับ ในช่องแบตนะครับ มันจะมีตัวน็อต1ตัวซ่อนอยู่นะครับ ไม่งั้นมันจะแกะตัวฝาด้านบนไม่ออกนะครับ เราก็จะต้องเอาคลายเอาน็อตออก แล้วก็แกะเอา ฝาแบตออก ทีนี้มันจะมีน็อตซ่อนอยู่ตรงใต้แฟลช2ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตกล้องไม่ทำงานหรือว่ายังไงเนี่ย เราสามารถเอา แผ่นพลาสติกบางๆนะครับ ไปแงะ ทางด้าน ขวามือนะครับ มันจะมีเดือยสลักเดือยนิดนึงนะครับเราสามารถที่จะ เขี่ยแล้วก็ตัวแฟลชมันก็จะ pop up ขึ้นมาให้เราขันน็อต2ตัวนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นมันจะมีน็อตอยู่ใต้ช่องมองภาพนะครับ ตัวยางรองตาเนี่ยครับมันจะมีน็อตอยู่4ตัว เราก็ เอาน็อต4ตัวนี้ออกด้วยนะครับ ตัวน็อตเล็กๆนี่บางทีมันกระเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังดีๆนิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยๆแกะฝาหลังออกนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งดึงขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันจะมีสายแพร ซึ่งสายแพรตัวนี้มันจะมีซ็อกเก็ตใส่อยู่ พร้อมกับมันจะมีน็อต เล็กๆอยู่1ตัวนะครับ ทางด้านบนนะฮะสายแพรใหญ่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวส่งข้อมูลมายังตัวจอภาพนะครับ กับตัวสวิตช์ นะครับ ถ้าเป็นตัวฟูจิเนี่ยมันจะมี2เส้น แต่ว่าตัวของโอลิมปัสเนี่ยจะเป็นเส้นเดียวใหญ่เลยนะครับ เราจะต้องแกะน็อตขันน็อตออก แล้วก็ เอาซ็อกเก็ตเนี่ยพับขึ้นแล้วก็ดึงสายแพรออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ด้านหลังบอร์ดของตัว Olympus E420 นะครับ บางคนอาจจะซ็อกเก็ต การ์ดมีปัญหานะครับ ก็ใช้วิธีนี้แกะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนหรือว่า ดัด ตัวเข็มนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย การ์ดที่เราใช้กันมันเป็น Compact Flash นะครับ มันจะมีเข็มอยู่ในซ็อกเก็ตที่อยู่ในกล้องนะครับ เวลาเราใส่เข้าใส่ออกมันก็จะมีปัญหา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เป็นตัวปุ่มที่กด เพื่อให้กล้องรู้ว่า เราเปิดฝาหรือว่าปิดฝาใส่ memory อยู่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวดันการ์ดออกนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่กันดูนะครับ เวลาใส่ตัว Compact Flash มันจะใหญ่นิดนึง มันจะต้องให้เข็มเนี่ยเข้าไปในการ์ดนะครับ จากนั้นเวลาถ้าเอาออกก็กดปุ่มแล้วมันก็จะเด้งออกแบบนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูเราต้องแกะน็อตด้านข้าง2ตัวออกด้วยนะครับ ตัวนี้2ตัวด้านข้างเนี่ยมันจะมีสายไฟติดอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่คืนเนี่ย เราต้องอย่าลืมตัว สายไฟ2อันนี้นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆขยับฝาด้านบนออกนะครับ ทีนี้มันจะมีสายแพรอยู่นะครับ เราก็ อย่าเพิ่งดึงแรงนะครับ เราก็ต้องมาแกะสายแพร ตัวที่ติดอยู่กับฝาด้านบนด้วยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีสายไฟเหลืออยู่บางส่วน แต่ว่าส่วนนั้นนะโซนนั้นนะเราจะไม่ได้ทำแล้วก็ มันยังพอมีระยะที่จะ พลิกฝาขึ้นมาทำในส่วนที่เป็นแผงควบคุมสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีเรื่องของปุ่มชดเชยแสงบวกลบ ปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มโหมดต่างๆนะครับ ประกอบไปด้วยผมแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นแผงวงจรสีเขียวนะครับ เราต้องขันน็อต4ตัวออกนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกจะถอดสายแพรก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าทำงานได้ก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ มันจะมีในส่วนของสายไฟด้วยนะครับ ก็ต้องระวังอย่าให้มันขาดนะครับ ถ้าขาดก็ มันก็จะเรื่องใหญ่พอสมควร ตรงนี้มันมีตัวยึดสายแพรด้วยนะครับ แล้วก็น็อตสีดำ2ตัว ตัวนี้จะเป็นส่วนของปุ่มชัตเตอร์กับปุ่มชดเชยแสงนะครับ ซึ่งเวลาเราถอดออกมาเนี่ยปุ่มชดเชยแสงอ่ะมันจะหลุดมาพร้อมกับสปริงนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่มันกลับเข้าไปนะครับ แต่ว่า มันอาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ แต่พอใส่เข้าไปได้แล้วเนี่ยมันจะลงล็อกของมันพอดีนะครับ ต้องใส่ให้ถูกล็อกด้วยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดแผงวงจรนะครับ อาจจะใช้น้ำยาทำความสะอาดแผงวงจรทั่วไปนะครับ หาซื้อได้นะครับ หรือใครบอกจะเอายังลบๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ต้องระวังเรื่องสายแพรนะครับ ถ้าใครไม่ได้เอาสายแพรออกก็ต้องระวังเรื่องสายแพร สายไฟนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ประกอบ เจ้าตัวปุ่มชดเชยแสงบวกลบนี่ครับ ใส่กลับเข้าไป มันจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ พอดีกล้องมันอาจจะไม่เห็นนะครับ มันเป็นส่วนปุ่มของปุ่มโหมด ตัวนั้นจะมีลูกบอลเล็กๆ สีเงิน กับตัวสปริงยาวๆอีกหนึ่งอัน ตัวนั้นใส่ตรงไปตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มโหมดมันจะ ทำให้มันมีคลิกได้นะครับ โอเค ไอตัวนี้มันจะมีสายแพรนะครับ เราต้องเอาขึ้นมันก่อนนะ เอาขึ้นมาก่อน สายแพรกับสายไฟนะครับ ต้องระวังนิดนึง จากนั้นก็ประกอบทุกอย่าง ย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรวจดูเรื่องสายไฟกับสายแพรด้วยนะครับ